สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox Map Color or Die นะครับ เย้ ซึ่งก็ครั้งที่เราเล่น Chapter 1 ไป ครั้งนี้เราก็เล่น Chapter 2 นะครับ ซึ่งก็ Chapter 2 นี้นะครับ เห็นเขาบอกว่ามันจะยากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีห้องลับด้วย ซึ่งก็ห้องลับเนี่ยเวลาเราจะเข้าไปนะครับ มันจะเป็นซอกเล็กๆ พอเราเข้าไปปุ๊บเราต้องใช้ของในการเปิด ซึ่งของพวกนั้นมันจะไปซ้ำกับของที่เราต้องเปิดอย่างแบบอย่างอื่นนะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปสิ่งที่เราต้องเลือกคือเราต้องเข้าห้องลับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าห้องลับเนี่ยมันก็จะมีของของชิ้นนั้นนะอีกอย่างหนึ่งให้ ซึ่งถ้าไม่เข้าใจ ก็คงไม่มีใครเข้าใจอยู่แล้วแหละ ก็ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ โอเค ก็อันดับแรกประตูสีแดง เพื่อนมันอยู่ไหนอะ ประตูสีแดง อันนี้สีเหลือง มันน่าจะจำยากขึ้นด้วยนะครับ เราลองหาห้องลับดูไหมว่ามันจะอยู่แถวไหนบ้าง ไม่รู้เหมือนกันว่าปีศาจหน้าตาเป็นยังไง ตรงนี้ประตูเขียว กุญแจ ยังไม่เห็นห้องลับเลย นี่ไงหน้าตาห้องลับ มันจะเป็นแบบนี้ให้เราเข้าไป ซึ่งเราต้องใช้เป็นคีย์การ์ดครับ มันจะมีที่ให้เราใส่คีย์การ์ดอีกที่หนึ่งโอ้โอเค อันนี้เป็นตรงนี้ ที่ที่ให้เราใส่คีย์การ์ดอีกที่หนึ่งก็จะเป็น มันจะเป็นมีอีกที่หนึ่งซึ่งเราต้องไปเข้าห้องลับก่อน โอเค ซ่อนตรงนี้ โอ้ my god แล้วมันคือเหมือนจุ่มอย่างนี้เลยอะ แล้วก็ไม่ไปไหน หน้าตาน่าจะเหมือน น่าจะไม่ใช่ตัวเดิมเนาะ ใช่ตัวใหม่ ออกไป จุ๊บ <laughs> หายไปเลย ห้องลับอีกห้อง อันนี้เป็น ใช้อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องใช้เป็นเหมือน pickaxe เหรอ ไม่รู้ โอ้ มันอยู่ไหน ซ่อนก่อน อยู่ไหน โอ้โห ตรงนั้น อันนี้ต้องใช้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไร เป็นเหมือนระเบิดเหรอ โอ้ไม่ โอ้ไม่ ไม่ นี่ซ่อนก่อน ฮ่าฮ่า ไม่เห็น ไม่เห็นหรอก เมื่อกี้เห็นห้องลับด้วยนะครับ เนี่ย ตรงนี้อ่ะ โอเค โอ้ อ๋อ นี่ต้องใช้กุญแจ ข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ มันหายไปแล้ว เหลือหาห้องสีแดง เล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเลย อุ้ย มีบันได บันไดขึ้นไปตรงนี้ มีอะไรไหมเนี่ย โถ เป็นน่าจะแค่ที่หลบซ่อนสำหรับสัตว์ประหลาดเนาะ แล้วก็เรายังไม่เจอบรัชเลย สักอัน <gasps> นี่ไง เปิดเร็ว เยี่ยม โอ้ ในห้องนี้เป็นห้องสีชมพู ไขควง ใช่ เยี่ยม ไขควงก็จะมีห้องลับของมันเหมือนกันนะครับ เราต้องตามหาห้องลับก่อน โอ้ นี่ไงเจอแล้วอันนึง โอ้ เราซ่อนไม่ได้แล้วนี่นา โอ้ไม่ อันนี้มัน โอ้ นี่ไง อันนี้ห้องลับ สถานที่ของห้องลับ ใช่ไขควงไหม เราใช้ได้ <gasps> ไขควง แล้วเราก็จะได้ไขควงอีกอันนึง อันนี้เป็นห้องลับ เป็นอะไรอะโต๊ะกินข้าวเหรอ ตรงนี้เข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้ครับ มันเป็นเหมือน ห้องอาหารใช่ไหม เหมือนร้านอาหาร ช่างมันเถอะออกไปกัน โอเค ทีนี้เราต้องเอาไขควงอันนี้ไปใช้อีก อันนี้เป็นห้องลับแบบต้องใช้ crowbar ครับ สายไฟพวกนี้มันคือ อะไร ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยเสียงอะไร อ๋อ มันเข้าห้องนี้ได้ โอ้ นี่ต้องใช้ pickaxe โอ้ pickaxe มี2ที่แล้ว ข้างบนมีอะไรบ้างไหม หวังว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างนะ โอ้ มี brush โอเค อุ้ย คนนี้มีไฟด้วย ทีนี้เราจะหาห้องเข้าไปยังไง ใช้ที่ต้องใช้เป็น โอ้ มันมา ห้องที่มันต้องใช้เป็นเหมือนแบบ ไขควง โอ้ นี่ไง เจอแล้ว เรียบร้อย เข้าไปแอบก่อน โอ้ สีส้ม อ๋อ โอ้ มันยังเบลออยู่เลย แสดงว่ามันยังยืนดักเราอยู่ โอ้ มัน <laughs> แสดงว่าอันนี้เราจะต้องเดินตามทางนี้ไป ใช่ เพราะว่าอันนี้มันจะเข้าไปในห้องมันจะเป็นห้องหนึ่งใช่ไหม ห้องนี้ นี่ไง เข้าไปแอบ แอบ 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 นี่แน่ เปิดเลย ทีนี้เราได้เป็น สีเหลืองกับพู่กันมาอีกอันหนึ่ง เป็น brush อะไรประมาณนั้นอะ สีเหลืองเหรอ มันเคยเห็นเหมือนกันนะ แต่จำไม่ได้เหมือนกันครับว่าอยู่ไหน หรือว่าเราไม่เคยเห็น <laughs> โอ้ นั่น มันอยู่นั่น โอ้ อันนี้ต้องใช้ไฟเพื่อพังมัน อ๋อ ไฟที่เพื่อนคนนั้นมีใช่ไหมเอ้ย เดี๋ยว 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 นี่อะไร โอ้ ห้องลับนี่ อ๋อ เราเคยมาแล้ว โอ้ เจอแล้วอีกหนึ่งอัน อยู่ในซอกเลย แล้วทีนี้สีเหลืองมันไปอยู่ไหนอะ อะไรบนพื้น อ๋อ ลอย โอ้โห โอ้โห เข้าก่อน จุ๊บ อ๋อ หรือมันมาได้ไหม อุ้ย มันเข้ามาได้ด้วย หรือเปล่า ใช่ นี่ตรงนี้เข้ามาไม่ได้แน่ๆ เมื่อไหร่จะเจอ <laughs> ทำไมไม่เจอเลยอะ ดูเหมือนว่ามันจะยากซับซ้อนขึ้นด้วยนะครับ โอ้ เจอ safe zone อีกที่หนึ่ง ต้องใช้อะไร ระเบิดเหรอ ต้องใช้ระเบิดเข้าไป ห้องนี้ เป็นห้องสีแดงต้องจำไว้ครับ โอเค หาสีเหลืองต่อ <gasps> ซ่อนก่อน เทไม่ได้ มันก็มาตรงนี้ก่อน ชึบ โอเค เรียบร้อย เข้าไป เข้าไป <gasps> เอาตกใจหมดเพื่อนถือไว้ โอ้เอาจริงด้วย เราได้ไอ้นี่ เจ้าอะไรได้โอ้ ไอ้ต้องใช้อะไรต้องใช้ไฟ โอเค ใช่ เราต้องกลับไป มันมา ตรงสีแดงตรงไหนนะ จำไม่ได้แล้ว อ๋อตรงนี้ที่เราผ่าน ในนี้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  ตูม โอนอะไร อ๋อโอเคอันใหม่โอเค ห้องลับอีกครับ เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้เหมือนห้องครัวใช่ไหม มีภาพแล้วก็มีโต๊ะกินข้าว โอเคเราต้องไปสีไหนต่อเราสีอะไรแล้วเนี่ย มือเราบังซะด้วย สีอะไรอ่ะ อ๋อเราไม่มีสีเราใช้เป็นไอ้เจ้าตัวนี้เราก็เคยผ่านนี่นาใช่ไหมใช่ โอ้ my god เมื่อกี้คือมันเกิดมาต่อหน้าผมเลย แล้วก็ สิ่งที่เห็น ตายเฮ้ยเราสีเหลืองเหรอ แล้วมีไดนาไมต์ด้วย ใช่มันเป็นไดนาไมต์ผมนึกว่าเป็นระเบิดตอนแรก อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าเราตายมันจะเหมือนมี bug ไงก็คือถ้าเราตายเราก็จะสามารถซ่อนสีไปด้วยแล้วก็ได้ของไปด้วยด้วย <laughs> โอ้เป็น bug ที่เยี่ยมมาก ชอบ bug แบบนี้มาก <laughs> โอเค เออ ตัวอะไรตัวอะไรอะ ตัวอะไร ไม่รู้ ทีต้องหาไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮ่าเจอสักทีอันนี้ห้องอะไรเป็นอ๋อ staff only โอเคก็จะเป็นเหมือน safe zone ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นห้องของ staff only ก็คือห้องของ staff <laughs> นี่เจอแหละ เวลาไม่จะไม่หาก็ให้เจออยู่เรื่อยเลยเวลาจะหาก็คือไม่เจอเลยโอ้ ห้องอะไร มันคืออะไรก็ไม่รู้ เหมือนเฟรนช์ฟราย <laughs> น่ากินดี ต้องไปตรงนู้นใช่ไหมจนสุด ต้องถึงโอเค สีเขียวโอเค อันนี้ใช้สี teal โอเค มาสีเขียว <gasps> เดี๋ยวนะประตูจำได้ว่าอยู่ใกล้ๆนี้นี่นาหรือเปล่า ไม่รู้ โอ้เห็นเพื่อนเดินมาอย่างนั้นก็ มันชอบนึกว่าสัตว์ประหลาดมันเหมือนเพื่อนเพิ่งหนีสัตว์ประหลาดมา นั่นไง ประตู มาเลยมาให้ทาเดี๋ยวนี้โอ้โอ้โอ้ อันนี้อะไร pickaxe เหรออันนี้ต้องใช้ crowbar โอ้ย crowbar อีกแล้ว pickaxe โอ้โหเพื่อน <laughs> เพื่อน pickaxe เราจะต้องใช้ มันจะต้องมีในห้องลับด้วยครับ โอ้ my god นี่เนี่ยแอบซ่อน โอ้ ลงไปได้ โอ้ pickaxe อันใหม่ เดี๋ยวนะ มันเป็นเหมือนตู้เกมเหรอ โอ้ยเออ อ๋อ มันอยู่ข้างล่างมันลงมาไม่ได้ เธอ เป็นเหมือนตู้เล่นเกมเหมือนแบบ เป็นตู้เนี่ย อันนี้มีสนุกเกอร์ครับ หรือ pool ball อะไรสักอย่าง ก็ช่างมัน มีเก้าอี้ ประมาณนี้ งั้นเราก็ต้องคงต้องไปหาของที่ต้องใช้ pickaxe ของแท้แล้วแหละ เดี๋ยวนะ คุ้นๆว่าไอ้ใช่ไอ้ตรงที่มันเป็นประตูที่มันเป็นที่มีล็อกได้2อันใช่ไหม จะไม่ได้ครับ เรียบร้อย <laughs> กำลังจะเดินแล้วก็ตายเฉย งั้นเราก็คงต้องเพิ่มหัวใจเราแล้วแหละ ไม่งั้นเราก็จะตายครับ ไป เพิ่งเติม Robux มาสดๆ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปหาได้ละ โอ้ใช่ สีเขียวแล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนี่ โอเค นี่ โอ้ว่าแล้วไงอยู่ตรงนี้ โอ้โหตกเลย เขาขึ้นไปข้างบนใช่ไหม เดี๋ยว ข้างบนเหรอ ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่แล้ว อ๋อ ข้างหน้าไม่ใช่ข้างบน โธ่ โอ้ย <laughs> มันเป็นเหมือนสปาเกตตี้อะ น่ากินดี <laughs> คือตอนนี้มองทุกอย่างเป็นอาหารไปแล้วเรียบร้อย โอเค ต้องค่อยๆ ถ้ากระดึบตกมาอีกก็ โอเค เฮ้ย สีทิว ห้องไหนนะ สีทิวห้อง จำได้ว่ามันเป็นห้องที่มันเป็นห้องเข้าไปแล้วมันเป็นห้องอย่างเงี้ย แต่จำไม่ได้ว่าห้องไหนครับ ใช่ห้องสีเขียวหรือเปล่า เราต้องเดินตามหาแหละ เอ๊ะ หรือว่าห้องไอ้ที่มันเป็นระเบิด อ๋อ ห้องระเบิด โอ้ เยี่ยมเลย กำลังไปได้สวยครับ สาดเข้าไป สาดเข้าไป เรียบร้อย สีน้ำเงิน เราเคยผ่านแล้วใช่ไหม เออ เราเคยผ่านแล้วครับ แต่ว่ามันอยู่ไหน โอ้โห โอ้ไม่ มันเร็ว <laughs> อีกแล้ว เออ เดี๋ยวนะ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมมันดับอ่ะ มันดับ ทำไมอ่ะ ซ้ายเหรอ อ๋อ โอเค เราต้องไป interact อ๋อ มันเหมือนมีคนไปปิดมันใช่ไหม เราก็เลยต้องมาเปิดมันใหม่ โอเค ใช่ อันนี้สีอะไร โอ้ สีม่วง โธ่ มันเข้ามาได้ไหม โอ้ เข้ามาไม่ได้ เฮ้ย นั่นตัวอะไร โอ้ โอ้ ไม่รู้ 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 ไปอีกฝั่งนึงแล้วกัน โอ้โห เดินตามเจ้านั้นไป ทีนี้ก็หาสีน้ำเงินครับ ฮะ ไม่เจอได้ไงเขาซอกมาเล็กๆ โอ้ อ๋อโอเค เจอพอดี เป๊ะ เจอพอดี โอ้ ไฟ กับเจ้านี่มาอีกแล้ว ไฟเราต้องเข้าห้องลับด้วย ต้องเป็นห้องลับที่มีใยแมงมุมครับ แล้วก็ต้องเอาไอ้เจ้านี้ไปใช้กับห้องที่มีใยแมงมุมด้วย โอ้ my god ซวยละซวย เรียบร้อย เฮ้ยทำไมรอบนี้เราตายบ่อยจังอะ น่าจะเป็นเพราะ speed เจ้านั่นมันเร็วมากนะครับ อยากซื้อรองเท้าบูทก็จริงนะ แต่ก็มันแพงอะ แพงมากจริง เดี๋ยวนะ โอเค เยี่ยม เผามัน ทีนี้ก็มาเก็บ โอ้ ต้นไม้ หมา บ้านหมา เนี่ยนะ แล้วเราออกยังไง ออกไป ออกสิ เราออกไม่ได้ หรอ ทำไมเราออกไม่ได้ วัด ติด โอเค เราคงจะต้อง reset character แล้วเราจะตายไหม เรียบร้อย 35 Robux เปล่าๆเลย <sighs> นี่คือตอนแรกมี 1,800 นะ ตอนนี้เหลือ 1,600 แล้ว <laughs> เรียบร้อย ก็เป็นเหมือนแค่บ้านหมาครับ งั้นเราก็ต้องไปหาเจ้าห้องที่มันเป็นของจริงแล้ว นี่ใช่ไหม เรียบร้อย สีม่วงครับ สีม่วง โอเค สีม่วง เออ ใช่ตรง เราต้องเดินตามไฟไป โอ้ ไม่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  มันมา มันมา นี่ซ่อนก่อน กดได้ไหม โอ้ ได้ได้ได้ โอเค รีบเข้าไปแล้ว โอ้ คีย์การ์ด โอ้ เย่ คีย์การ์ดครับ โอเค ดี แต่มันน่าจะยังป้วนเปี้ยนอยู่ข้างหน้านี้ สวย คีย์การ์ดมันเหมือนมีห้องลับของมันด้วยนะ ใช่ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แต่โอ้ สวย สวยแล้ว โอ้โห แล้วมันเดินอย่างเร็ว เข้าไป เข้าไปเลย ด่วน ด่วน มันเข้ามาไม่ได้ เยี่ยม โอ้ อ้าว เพื่อน ลาก่อน <gasps> Staff only เปิดเข้ามา โอเค หยิบอันนี้ก่อน เป็นต้นไม้อีกแล้ว โอ้ บ้านต้นไม้เหรอ ลองปีนขึ้นไปสิ เอาปีนแล้วติดต้นไม้ โอเค เราปีนขึ้นไปได้ มันต้องปีนขึ้นไปได้ แต่ก็ไม่ได้ มันเหมือนมีของอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนนะคะ เป็นเหมือนพวกโต๊ะอะไรประมาณนั้นแบบเก็บไม่ได้อะ ไม่ใช่ของที่เก็บได้เอาแล้วเราหาย เราต้องกลับทางไหน อ๋อ โอเค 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 เจอแล้ว เจอแล้ว ทีนี้ก็ต้องเอาไปหาที่ใส่การ์ดของจริง โอเค ตายอีกแล้ว ความจริงตายก็ดีนะ เพราะเราจะได้มีที่สำหรับซ่อนได้อีกครับ เฮ้ย แต่ว่ารอบนี้ speed มันเร็วจริงๆอะ โอเค เจอจนได้ ช่วงแรกๆคือคีย์การ์ดคือแบบเจอบ่อยมาก แต่พอ จะอยากเจอจริงๆมันก็ไม่เจอสักทีอ่ะ <laughs> คือแบบโอ เคเราต้องขึ้นไปใช่ไหม ใช่ ขึ้นไปตรงไหนอ่ะ มันต้องมีทาง บนนู้นเลยเหรอ ไม่น่าใช่มั้งมันน่าจะไกลไป โอเคเห็นแล้วครับน่าจะบนนี้แหละ แต่เราจะต้องขึ้นไปให้ได้ <laughs> อีกนิดเดียว โอ้ my god เราได้ crowbar มา โอเคสีเรายังอยู่ครับ เยี่ยมเลย crowbar ของเรา เราต้องหาห้องลับก่อนแต่ตอนนี้ เจ้าสัตว์ประหลาดมันเอาหน้าจุ่มเราได้แบบ <laughs> เอาแล้วมันหายเลย ถ้ามันมาเกิดแถวนี้เหรอ ต้องหาห้องลับใส่ crowbar ครับเอ๊ะใช่ห้องนี้ไหม อย่าบอกนะว่าใช่ <gasps> โอ้ ว้าว โอเคเก็บ crowbar ก่อนโอ้โอ้โอ้ สระว่ายน้ำเหรอ ลงไปได้ไหมเฮ้ยลงได้มีอะไรให้เก็บไหมไม่มี <laughs> เป็นเหมือนแค่สระว่ายน้ำธรรมดา ตรงนี้เป็นดินแดนของสระว่ายน้ำครับไม่รู้เหมือนกันอันนี้พวกนี้เขาสื่อถึงอะไรนะ เราไม่รู้ chapter 3จะออกมาไหมมาเราต้องใช้ crowbar crowbar ใช้ตรงไหนนะ เดี๋ยวติด crowbar มันน่าจะเป็นห้องสักห้องหนึ่งใช่ไหม น่าจะใช่ครับมันน่าจะเป็นห้องที่แบบ น่าจะใช่ เอ๊ะ จะไม่ได้เหมือนกัน สวยแล้ว เร็วซ่อนซ่อน เอาหน้าจุ่มอีกแล้ว ใช่ด้วยห้องนี้ห้องในนี้ครับโอเค เปิดเข้าไป โอ้โห สีชมพู จำได้เป็นห้องที่เราเปิดสีแดงใช่ไหมแล้วมันก็จะมีสีชมพูครับ อันนี้เป็นสีที่6 6เลอะเทอะเลยแต่ว่าเราเก็บไม่ได้ มันน่าจะมีความลับอยู่ในนี้แฮะ ทีนี้เราก็ต้องหาสีชมพูใช่ไหม โอ้ my god เจออีกอันนึงโอเคโอเคโอเคซ่อนก่อนซ่อนก่อน ออกไปออกไปเลย ก็คือถ้าเป็น chapter แรกก็คือหาสีชมพูแล้วก็จะ มีกุญแจแล้วกุญแจก็จะเปิดไปที่ไหนนะจะไม่ได้แล้ว หรือไม่ก็กุญแจอาจจะให้พู่กันเราหรือเปล่า ใช่ ก็ chapter นี้อาจจะเป็นเหมือนกันนะ สีชมพูอยู่แถวนี้จำได้ ใช่โอ้นี่ไง มาเลย ชึบ กุญแจใช่ไหม เรียบร้อย ทีนี้ถ้าเราตายจะเป็นอันดีมากเลย เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราตายนั้น เราก็จะได้สีชมพู <laughs> กลับมาแต่เราก็ต้องเสีย Robux โอเคสวย สวย ซ่อนก่อนโอเคฮ่าฮ่า จับไม่ได้ดิ ทีนี้เราต้องหาห้องลับที่เป็นกุญแจโอ้นี่คือกุญแจ เราต้องจำไว้ก่อน เพราะเราต้องหา <gasps> ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะได้สีกลับมาเว้ยแต่ความจริงนี่แพงไปหน่อยอะความจริงมันสักแบบ10 Robux อะไรอย่างงี้ก็ยังดีนะครับ10 15 โลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แพงไป เดี๋ยวนะ โอ้โอ้โอ้มันมา ไขเลย โอ้ โว้ ห้องสำหรับเด็กเหรอ เนี่ยนี่เปเด็กแน่นอน ไฟฉายมีเก้าอี้มีตู้ แค่นี้ งั้นเราก็ต้องไปหาแล้ว ไปหา กุญแจ ห้องที่เป็นกุญแจล็อก โอเค หาซ่อนก่อน เจอแล้ว เข้าไป หยิบแปรง ทีนี้เราก็ยังซ่อนได้อยู่ เพราะว่าเราตายมา เยี่ยม เข้าห้องที่มันเป็น ห้องนั้น จำได้ว่ามันคุ้นๆแฮะ ห้องที่มันเป็นพู่กันใช่ไหม ห้องสีดำครับจำได้ เดี๋ยวนะ ใช่ห้องนี้ไหม โอ้โอ้โอ้ เข้ามาไม่ได้ดิ ไปแล้ว ใช่ฉากจบไหม ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้น ถ้าเรากลับไปที่จุดเริ่มต้นโดยการที่เราตาย จะได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราตายเรากลับไปที่จุดเริ่มต้นเขาจะยังให้ไหม แต่เพื่อความปลอดภัยเราจะไม่ตาย พยายามไม่ตาย เดี๋ยวนะ safe zone อยู่ข้างหน้าเรา ข้างหน้าเราตรงนั้น และเราก็จะ ชืบ เรียบร้อย ประตูสี่ประตูอีกแล้ว ความจริงนะสี่ประตูเท่าที่ผมรู้นะครับ คือมันน่าจะเป็นคนละ ending เนาะ ซึ่งผมจะลองเข้าห้องนี้แล้วกัน โอ้2 1 0 อะไร เราตกลงมาเหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ ending เดียวกัน กับครั้งที่แล้ว เลย ชึบ <gasps> โอ้เย่ <laughs> โอเค ก็วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้เล่นมานานมากๆเลยครับ ก็ ประมาณชั่วโมงกว่าแหละ แต่ก็ได้คลิปมา เท่าที่เห็นแล้วครับ โอเค ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามันมีภาค3ผมจะกลับมาเล่นใหม่ ก็วันนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ